การ์นาโชได้เพิ่งมีฤดูกาลที่โดดเด่นยิงไป สิบหก ประตูจาก เก้าสิบสาม นัดให้แมนยูและเพิ่งต่อสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ทำไมถึงมีข่าวว่าเขาอาจจะย้าย คำตอบก็คือความสัมพันธ์กับโค้ชคนใหม่รูเบน อโมริม เริ่มแย่ลง ล่าสุดถึงขั้นมีรายงานว่าอโมริมบอกตรงๆว่าไม่ต้องการเขาในทีม และการ์นาโชเองก็ไม่ได้ร่วมทีมไปทัวร์พรีซีซั่นเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนๆตัวจริงห้ามพลาด วันนี้เราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุดของอเลฮานโดร การ์นาโชปีกตัวจี๊ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนัก อเลฮานโดร การ์นาโชดาวรุ่งสายเลือดอาร์เจนตินาสเปนวัย ยี่สิบ ปีที่แจ้งเกิดแบบเต็มตัวในฤดูกาลที่แล้วกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงประตูสวยๆเห็นหลายลูกโดยเฉพาะลูก overhead kick สุด iconic ใส่เอเวอร์ตัน ตลอด สอง ซีซั่นที่ผ่านมากานาโชลงเล่นไป เก้าสิบสาม นัดยิงได้ สิบหก ประตูและถูกมองว่าเป็นหนึ่งในความหวังของปีศาจแดงยุคใหม่จนถึงขั้นได้รับสัญญาฉบับใหม่ ยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยทีเดียว แต่เรื่องราวกลับไม่สวยงามอย่างที่หลายคนคิดเมื่อมีรายงานว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับกุนซือคนใหม่รูเบน อาโมริมเริ่มสั่นคลอนตั้งแต่วันแรก ล่าสุดสื่อดังในอังกฤษและยุโรปรายงานตรงกันว่าการ์นาโชถูกตัดชื่อออกจากทีมทัวร์ปรีซีซั่นที่ยุโรปและถูกจับแยกซ้อมคนเดียว แถมยังมีข่าวหลุดว่าอโมริมบอกกับบอร์ดบริหารชัดเจนว่าถ้าได้เงินดีก็ปล่อยเขาออกไปได้เลย จากดาวรุ่งความหวังของทีมสู่สถานะนักเตะส่วนเกินเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังเปลี่ยนกุนซือ แล้วแบบนี้อนาคตของการ์นาโชจะเป็นยังไงต่อ ใครสนใจการ์นาโชบ้าง เมื่อของดีอย่างการ์นาโชมีแววว่างงาน แน่นอนครับ มีหลายสโมสรรีบต่อคิวรอเซ็นทันที เริ่มกันที่เต็งหนึ่ง ตอนนี้นาโปลีแชมป์กัลโช่ปี สองพันยี่สิบสี่ สนใจจริงจัง และพร้อมทุ่มเงินกว่า หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงการ์นาโชไปแทนตำแหน่งของควิชาควารัสเคเลีย หากโดนขายออก นาโปลีคือทีมที่ขึ้นเกมรุกเร็ว เล่นเกมสวนกลับและให้โอกาสดาวรุ่งเยอะมาก บอกเลยว่าถ้าไปลีกอิตาลีการ์นาโชจะได้ลงแน่ ถัดมาเชลซีทีมที่ซื้อดาวรุ่งเป็นว่าเล่นตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นเต็งสองเพราะต้องการปีกเพิ่ม เพื่อหมุนเวียนกับโคพาลเมอร์และเอ็นกุนกู ส่วนฝั่งพรีเมียร์ลีกยังมีแอสตันวิลล่าที่กำลังเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ และต้องการตัวเลือกเกมรุกเพิ่ม บวกกับสไตล์ของอูไนเอเมรี่ที่ชอบนักเตะสายพลิ้วก็เข้าทางเลยแอตเลติโกมาดริดก็โผล่มาด้วย บ้านเกิดของการ์นาโชตอนเยาวชน ถ้าย้ายกลับสเปนอาจเป็นดีลซึ้งใจแบบ homecoming นอกจากนี้ยังมียูเวนตุสและไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่แอบมองเงียบๆ แต่ถ้ามีทีมใดยื่นข้อเสนอจริงจังก่อนยูไนเต็ดก็พร้อมเจรจาทันที และอย่าลืมมีข่าวว่าแมนยูตั้งค่าตัวการ์นาโชไว้ที่ราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ใครพร้อมจ่ายก็เชิญเซ็นได้เลย ตลาดเปิดจนถึง สาม กันยายนนี้ แฟนๆ ต้องลุ้นกันว่า ใครจะคว้าตัวเจ้าหนูพลังเทอร์โบรายนี้ไปร่วมทีม ตอนนี้คำถามที่แฟนบอลทั่วโลกอยากรู้ก็คืออเลฮานโดร การ์นาโชจะอยู่ต่อหรือย้ายทีม จากดาวรุ่งที่เคยถูกยกให้เป็นอนาคตของแมนยู วันนี้เขากลายเป็นนักเตะที่โดนแยกซ้อม โดนตัดชื่อจากทีมทัวร์ และมีข่าวว่าโค้ชคนใหม่ ไม่มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนงาน แปลตรงๆก็คือ ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์หรือเคลียร์ใจกันได้ โอกาสที่เขาจะอยู่ต่อค่อนข้างน้อยมาก ในแง่ของตลาดซื้อขาย ยูไนเต็ดก็ไม่ปิดโอกาส หากมีทีมไหนยื่นเกิน หกสิบ ล้านปอนด์ก็พร้อมขายทันที โดยเฉพาะเมื่อทีมไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและต้องการเงินมาเสริมทัพ แต่คำถามคือ การ์นาโชควรเลือกไปไหน ถ้าไปนาโปลีได้ลงแน่ แต่ต้องปรับตัวกับลีกที่เน้นแท็กติกสุดๆ ถ้าไปเชลซี อาจต้องสู้แย่งตัวจริงกับนักเตะระดับเดียวกันเพียบ หรือถ้าฝืนอยู่ต่อกับแมนยู ก็ต้องเผชิญกับโค้ชที่อาจไม่ไว้ใจเขาอีกแล้ว นี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการ์นาโช ถ้าเลือกถูกเขาอาจก้าวขึ้นเป็นสตาร์ระดับโลกใน สองถึงสาม ปี แต่ถ้าเลือกพลาด เขาอาจกลายเป็นแค่อดีต wonderkid อีกคนที่หายไปจากหน้าฟุตบอลใหญ่ ๆ แล้วคุณล่ะ คิดว่าอนาคตของอเลฮานโดร การ์นาโชควรเป็นยังไง ควรอยู่ต่อกับแมนยู สู้เพื่อตำแหน่งตัวจริง หรือย้ายไปนาโปลี เชลซี ทีมอื่น เพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้น คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ ผมอยากรู้ว่าคุณคิดเหมือนกันไหม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe พร้อมกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลแบบลึกๆ เจาะเน้นๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์ คลิปหน้าจะพาไปเจาะดีลไหน รอติดตามกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ